ดาบสายฟ้าปรับมาใหม่แล้ว วันนี้เรามาลองใช้กัน ไปลุย รูนพลังแฝงก็ตามนี้เลย ต้องเล่นสายแท้งอะไม่งั้นไม่มีใครเข้าไปโดนอารัมจับ เราได้เป็น offlane ตานี้ มาถึงก็เข้าเลนไม่มีอะไรมาก เจอตัว burst ก็ออกรองเท้าเกราะเลย เน้นรองเท้าเกราะ ทีมเขาซีซีไม่เยอะเท่าไหร่ เอารองเท้าเกราะ เวทตัวใหม่เขาไม่รู้ว่ามันแรงมากไหม รองเท้าการซีซีก็เลยไม่ได้ใช้ ซีซีก็ไม่น่าเยอะ แถมออกมาโดนอารัมจับก็ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่ดีอะ เอาถึกไว้ก่อน มาถึงก็หวดเลย ทีมเราได้ first blood สวยสวย หวดยังไงเราก็ไหวอะตัวเนี้ย ถ้ามันไม่เดินเข้าเดินออกนะ เราดูดเลือดได้เรื่อยๆอยู่แล้ว เขาก็มีดูดเลือดอะแต่เราดูดหนักกว่า อืม แต่เขามาเอา buff แดงเรามาปิดเราอะ สวยจัด ไม่เป็นไร เอาไปก่อน เดี๋ยวเจอกัน late game ขอแค่ดาบสายฟ้าชิ้นเดียวก็ได้ ไม่ต้อง late game หรอกแผ่นนี้ แต่เอมิลี่เราเอาสุดไง โชะชะโป๊ะเรียบร้อยแต่ป้อมมันแรงเกินนะ ทีฟอร์เรนยัดป้อมมีเลือดแทบไม่ลด เกมแม่ง <laughs> ไปเข้าเรียนหาเงินต่อ ช่วงนี้เขายังไม่ค่อยมีอะไรมาก หาเงินอย่างเดียว ออฟเขาก็ขยันหาเล่นเหลือเกิน แต่ไม่เอาละ เพื่อนเรียก เพื่อนเรียกแต่ไป ไปดีไหมเนี่ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไม่ไปหรอก แต่ทีมมันจะมายัดเราอะ mage ตัวใหม่เรียก creep ได้ กะจะจบเลนเราไง ไม่ยอมเว้ย เอาดิ เอาดิ เพื่อนมาเติมเรียบร้อย เขากะเน้นดันป้อมเลยนี่หว่า เอา spell เรียก creep มาด้วย แต่เป็นตัวขาตายอ่ะ อย่างนี้รอดาบสายฟ้าก่อนเลย เดี๋ยวโดนเล่นแน่ๆ ขาตายไปไหนไม่รอดหรอก มากลับเลนหาเงินต่อ เฮ้ยมันไม่ยอมปล่อยให้ฮายาเตะไปว่ะ หายแล้วรอดมันนะ ไม่รอด อันนี้จะเก็บงานให้ ขาตายไปไหน ชัดดาวได้เงิน โอเค พอตุย creep เขาก็หายหมดอะสบาย ถ้าเป็นแบบเฟอร์บอลนี่ยุ่งเลยนะ โดนไล่หวด โอ้ยอันนี้เขาก็จะบวกอย่างเดียวเลย แบบมืดว่ะ เพื่อนจะมาหรือเปล่าวะทำไมแม่งจะบวกอย่างเดียวเลย เฮ้ย แต่เราเล่นสายแทงมาตานี้ ก็เลยตีเขาไม่ค่อยเข้าหน่อย แต่ถ้าเราเล่นสาย damage เราก็โดนเขาทุบทีเดียวหายเหมือนกัน ดังนั้นสายนี้น่าจะคุ้มสุดแล้ว หลังจากนั้นก็หาเงินอย่างเดียวละ เพื่อนเรียกว่ะ อย่างนี้ต้องเล่นละ เอาชิบหาย เห็นเพื่อนเล่นกันไปแล้วนึกว่ามันจับไปแล้วนั่นนะโหมันยังไม่จับอีก สวยจัดเลย ไม่เป็นไรเอาใหม่ แม่เห็นไฟท์กันไปแล้วนึกว่ามันจับใครไปแล้ว กดโซโล่ด้วย เลยไม่ค่อยได้สื่อสารกัน สวยเอาชิบหาย ยังจะได้ shutdown คืนไปอีก เห็นนี่ก็ ฉวยโอกาสดันป้อมล่างเยอะเลยนะ เห็นเฮ้ย สาววับแดงอีก เนี่ยจังหวะเนี้ยโอ้เวลามีใครมาอยู่ข้างหน้าไม่ชอบขึ้นเพื่อน จะเปลี่ยนเป็นไอ้แบบที่มันเล็งก็ไม่ถนัดอีก ไม่เป็นไร รอดาบสายฟ้าก่อนเถอะ เฮ้ยเอมิลี่โอ้โหเอมิลี่เอาสุด ได้ข่าวว่า buff มา ต้องไปลองบ้างแหละ เพื่อนเรียกอีกแล้ว รอบนี้แหละ ไม่รอด โอเค สวยสวยเสียป้อมว่ะ ทีมเขาได้เปรียบป้อมว่ะ จะเมดต้องโดนแล้วไหมล่ะขาตาย อืม สเปลไม่เอา flicker มาด้วย ต้องโดน ยังไม่มีดาบสายฟ้าก็ ยังเบาๆหน่อย โอ้ยสตัน โอเค เดี๋ยวได้ดาบสายฟ้ามารู้เรื่อง ทีมเขาเล่นเราหนักว่ะ เดี๋ยวรอถึกกว่านี้ก่อน รอรับจับอารัมได้ก่อน เอาไงดีช็อตนี้เขามาเขาจะเอาป้อมไม่ได้ ต้องเข้าแล้วว่ะ เพื่อนต้องตามนะ เพื่อนต้องตามนะขี่หัวแล้วปึ๊บสตันไม่ให้จับยก สวย จับไม่โดนเรา เรียบร้อยนี่ยังไม่มีดาบสายฟ้านั่นเนี่ย นี่ได้ดาบสายฟ้ามาแล้ว พร้อมอาละวาดแล้วมีดาบสายฟ้าแล้ว ของ damage ชิ้นเดียวพอ มาเมด ขาตายใช่ไหม ขาตายเดี๋ยวรู้เรื่องแล้วเรากดวาร์ปมาทำไมวะเนี่ย โอเคกลับบ้าน ไม่นะเอมิลี่ เมดต้องโดนละ ขาตายเอาอะไรไปรอดโอ้โหโคตรแรง มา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 ดิ มา ดาบสายฟ้าชิ้นเดียว damage ล้นจัดจัด ยังไงต่อดี ทีมเขาเอาหนัก ไม่เป็นไรพี่ถึก พี่เอาของแทงให้ อารัมมาเลยมาจับฉันเลย อยากโดนจับไว้ โอ้แต่มันจอสั่นอะไม่ค่อยชอบเลยเวลาสายฟ้าออก ปวดหัวมันปิดได้ไหมเนี่ย เพื่อนรอแป๊บกำลังไป กำลังไป เราปิดแล้ว ปิดแล้วเขาเห็นเราไหมเนี่ย เขาเห็นปะ ซุ่มก่อนซุ่มก่อน เคลียร์คีเคลียร์อะไรไปก่อนทีมเราเฮ้ย เดินมายังไงเนี่ยเรียบร้อยดีครับ ดาบสายฟ้าชิ้นเดียวรู้เรื่อง ปึ๊บ เมดลายต่อไปเลยขาสั้นอย่างนี้ อารัมมันจับช่วย carry ไปยังวะเมื่อกี้ ลืมดูเว้ย อย่างนี้ต้องเข้าไม่สนละ ยกโอ้โหมันกดล้าง โดนจับหายาปั่นอีก โอ้สวย โอเคยังได้เมดมันมาอยู่ นึกว่าจะตุยฟรีซะแล้ว มาดูกัน ดาบสายฟ้าชิ้นเดียวจะเอาตัวโล่หนาๆลงไหม
返してみせる。
มานี่ มานี่ จะไปไหน ไปที ไปที โอ้โห ดูเลือดเขาไหล ดูเลือดเขาไหล อื้อหือ เขาเดินเร็วเกินนะ เฮ้ย ทำไมเขาเดินเร็วจังวะ อื้อหือ เขามันเดินเร็วจังอะ โอ้โห มันรอดเลย แขนสั้นชิบหายเลยอเลน แม่งเอ้ย ล็อกขาก็ไม่มี สโลก็สโลนิดเดียว หายใจเข้ามันก็หมดแล้ว ดักเอาไหมเอาไหม ชิบหายแล้วฮายาเตะโดน สิบตัวเข้าไปแล้วฮายาเตะ ใจเย็นเพื่อน กำลังไป กำลังไป พาโบล่ารอดไหมโอเค ตีอารามเนี่ยแหละ ขอดูเลือดก่อน โอเค ได้เลือดมานิดหน่อย เพื่อนโดน กำลังไป มารอบนี้แหละ รอบนี้ต้องไม่รอด รอบนี้ต้องไม่รอด โอเค ตีอารามดูดเลือดกันโดนดูดเลือดของเรา ดูดเลือด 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 มึงดูดฉันก็ดูด มีจับปะวะ รอแปดเจ็ด หก โอเค แล้วเขาต่อ เตรียมอันติขึ้นหัวแครี่เลย ทำไมรู้สึกเสียเปรียบเยอะจังวะ สกอร์พอกัน
単なる演奏に過ぎない。
แต่แครี่เขาชอบหายไปก่อนเพื่อนตลอดเลย
もっと大事なものがある。
ถึงจะมีสกอร์ก็เถอะ แต่แป๊บแป๊บหาย เอามา ตีต่อดิ ทำไมเขาไม่ตีต่อวะ
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。
มาทำเลนไว้ก่อน อย่าเพิ่งบวกนะเพื่อน
それがレベル生命
ขอทำเลนก่อน ขอทำเลนแป๊บ ถ้าจะบวกก็เรียกเลยเพื่อน จะเรียกไหม จะเรียกไหม ไม่เรียกเดินไปเองก็ได้วะ
更新するくらいなら
มาแล้ว
一生
ปิดหลังแล้ว
ずっとマシだ。
เขาจะดันต่อไหมเนี่ย ไม่น่าดัน อยู่ในแอลป่าวะ นั่นนะ เอ้ย ออกมาแล้ว สามตัวเอง เรียกเลย เรียกเลย โอ้ ไม่เรียกก็เดินเองก็ได้ ขี่หัวแล้วจ้า จับเลย ใครจับจับเลย สายแท้งเว้ย <laughs> อุ้ย เกือบตาย หลอดดำปิด อ่ะ ก็ดีนะ มีบอกกลับมาเล่นใหม่แล้ว เอาชิปหาย กลับมาเพื่อนหายไปแล้ว เฮ้ย รอดออกมาได้ไงวะเนี่ย โอ้โห นึกว่าจะไม่รอด เอาวะ สายแท้งมาวะ ตานี้เรามาเป็นตัวโดนจับจริงๆ ไปเพื่อน เอาดาร์ก เอาชัวร์ไว้ก่อน ไม่รู้จบได้เปล่า
そんなものより。
เอาดาร์กชัวร์ไว้ก่อน รอแป๊บเดี๋ยวกำลังไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ก็จะเขาตายหมดดันเลนเอาเลยแล้วกัน ได้อยู่แล้ว dark ชัวร์ๆแม่ สายแท้งนี่มันสุดจริงๆดาบสายฟ้าด้วย พอดาบสายฟ้าปรับมาใหม่สายแท้งก็เลยมี damage เลย ปกติเล่นสาย tank damage จะน้อย แต่พอเป็นดาบสายฟ้าตัวบางๆไม่เหลือ เอาหมด อืมเข้ามาที่ ยังไม่กล้า <laughs> แล้วให้ buff แดงเราอย่างนี้ จะเหลือแล้ว มี buff แดงแล้วด้วย ชิวแล้วตอนนี้ ไม่ชิวหรอกเกือบแพ้อยู่ <laughs> โดนเขาเล่นเยอะต้นเกม แต่ตอนนี้เข้ามาสิ ของเต็มไว้ถึก ไม่รู้จะถึกยังไงแล้ว
このゲーム
เอาไหมเพื่อน เอาจะเข้าไปโดนจับให้ อารามโลแล้วด้วย จับดิ จับเลย มันไม่จับ ไม่จับก็หายไปฟรีๆซะงั้นก็ เรียบร้อย ตีป้อม ตีป้อมไม่สนคน เอาสามทางเพื่อความชัวร์เผื่อแพ้ไป โอ้ย โอ้ย เงินไม่พอสับ กลับบ้าน มาใหม่ จบอย่างสวยงาม แม่ อารัมเขางกจับขนาดนั้นเลยเหรอ จับตัดเลือดเราก็ได้ <laughs> จบแล้วประมาณนี้แหละ สายแท้ง ดาบสายฟ้าปรับมาใหม่ทำให้สายแท้งเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะ มี damage ไว้ล้วงตัวบางๆ แต่ถ้าเจอพวกโล่หนาๆก็ลำบากอยู่นะ เพราะ true damage เราก็จะเบา เราไปเน้น damage ที่สายฟ้าไง เราไปล้วงตัวบางอย่างเดียว ตอนนี้ก็จัดไปเลยคะแนนตึงๆสองดาว เออ ระบบใหม่ ใครเล่นดีก็ได้ดาวเพิ่ม อืม ได้เพิ่มอีกสามดาวเลย ขึ้นคอนเลยทีนี้ เคคุ้ม ได้ เอ็ม วี พี ด้วย
俺が絶対に守るから。
จบแล้ว ใครดูถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยเด้อ สกอร์ก็น่าจะประมาณนี้ เห็นไหมเราดู damage เยอะสุดเลยนะ ถึงจะออกแท้งแต่ damage เยอะนะ โห ดาบสายฟ้านี่มันสุดจริงๆ แค่นี้แหละ ไปละ